สำหรับจุดนี้นะครับจะเป็นจุดของเจ้าแม่ตะเคียนของวัดตะเคียน จังหวัด นนทบุรีนะครับ อันนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ที่สายมูเข้ามาขอโชคขอลาภขอพรขอสิ่งดีๆเนี่ย เยอะมาก ไม้ตะเคียนเนี่ยคนโบราณจะเชื่อกันเลยว่า เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่มีนางไม้เนี่ยสิงสถิตอยู่ นะครับ ซึ่งไม้ในตำนานเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับ ที่คนโบราณเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ อย่างต้นไทร ก็จะเป็นอีกไม้หนึ่งนะครับ ที่หลายคนเนี่ย พากันกราบไหว้พากันบูชา แล้วคนที่บูชาไม่ว่าจะเป็นไม้ตะเคียนก็ดีหรือต้นไทรก็ดีเนี่ย มักจะได้สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตเรา แต่พูดถึงถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ติดตัวเราเนี่ยเพื่อช่วยในเรื่องของโชคการดึงดูดโชคลาภการค้าขายต่างๆเนี่ยนะครับ ทางบ้านมุนตาเราก็มีไม้ตำนานอยู่สามชนิดนะครับ ที่เราอยากให้ สายมูเรา นำไปติดตัวเพื่อช่วยในเรื่องของการค้าขาย อันแรกก็คือ จะเป็น ไม้ขนุน ซึ่งเรานำมาทำเป็นตะกรุดขนุน อันนี้ต้องบอกเลยว่าดึงดูดในเรื่องของ โชคลาภนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ค้าขาย คนที่ ทำกิจการต่างๆ คนที่ต้องการลูกค้าเข้ามา ไม้ขนุนเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดสิ่งเหล่านี้มาได้นะครับ อีกไม้หนึ่งเนี่ยก็คือ เถาวัลย์หลง นะครับ เถาวัลย์หลงเนี่ยจะเป็นเถาวัลย์ โบราณเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเถาวัลย์หลงเนี่ยจะเป็นเถาวัลย์ที่เลื้อยผ่าน หน้าสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ หน้าสถานที่ที่ลึกลับ นะครับ เช่นถ้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่า ทางเข้าเมืองลับแล เขาบอกว่าใครที่ก้าวข้าม ผ่านเถาวัลย์หลงไปเนี่ยจะทำให้หลงทิศหลงทาง นะครับ แม้แต่นกเนี่ยถ้าบินผ่านก็ไม่สามารถหาทางกลับรังได้ แต่เถาวัลย์หลงเนี่ยถ้าเราเอามาใส่เป็นตะกรุดนะครับ แล้วนำมาติดตัวเนี่ยจะช่วยดึงดูดในเรื่องของลูกค้าให้เข้ามาแล้วให้เข้ามาอีก พอลูกค้าเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เกิด เงินทองโชคลาภสิ่งดีๆเนี่ยไหลเข้ามาในกิจการตรงนั้น ดังนั้นเนี่ยอยากให้สายมูเนี่ยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายมองหาไม้ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เนี่ย นำมาติดตัว และอีกหนึ่งชนิดเนี่ย จะเป็นไม้พญางิ้วดำ ไม้พญางิ้วดำเนี่ย จะเป็น ไม้ที่เกิดจากการตายพายนะครับ คือตายเองหรือโดนฟ้าผ่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่เขาจะมาทำ เป็น ไม้พญางิ้วดำเป็นตะกรุดเนี่ยเขาจะเอาส่วนที่อยู่ ยอดมันนะครับ อะไรก็ตามที่เป็นยอดเนี่ย ตรงนั้นนะครับบอกว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดของไม้ตายพายทั้งหมด ดังนั้นการที่เรานำ ส่วนที่เป็นยอดเนี่ยเอามาทำเป็นตะกรุดเนี่ยมันจะเป็นการ จึงกลายเป็นสุดยอดตะกรุดพญางิ้วดำที่ดึงดูด คนโบราณจะเชื่อเลยนะครับว่าดึงดูดโชคลาภป้องกันอวิชชาศาสตร์มืดมนต์ดำ หรือแม้กระทั่งแคล้วคลาดคงกระพัน ตะกรุดชนิดนี้จะมีครบ แต่ที่สำคัญคือหายาก การบูชาตะกรุด ทั้ง3ชนิดที่ผมได้กล่าวมาก็คือตะกรุดขนุนทองนะครับตะกรุดเถาวัลย์หลงและตะกรุด พญางิ้วดำ บอกเลยว่า ต้องบูชาจากแหล่ง และสถานที่ที่เราเชื่อถือได้เท่านั้น เพราะถ้าเกิดเราได้ของที่ไม่แท้เนี่ย มันจะทำให้พุทธคุณตรงนี้ มันไม่เข้มขลัง นะครับ สิ่งเสริม เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันอยากให้สายมูเราเนี่ย ใครจะว่าเรางมงายใครจะว่าเราอะไรก็ตามไม่ต้องไปสนใจ นะครับ ขอให้หาสิ่งเหล่านี้เนี่ย ที่เหมาะสมกับตัวเราเนี่ยแล้วนำมาบูชาผมเชื่อเลยว่าชีวิตของทุกท่านเปลี่ยนนะครับ สำหรับท้ายคลิปเนี่ยจะขอฝากคำพูดไว้หนึ่งคำพูดนะครับก็คือ ไม่จำเป็นต้องยืนสูง ไม่จำเป็นต้องยืนเด่นเพียงแต่ยืนให้เป็นแล้วไม่ล้มก็พอ ดังนั้นขอให้ทุกท่านนะครับจงประสบ แต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและขอให้ทุกคนที่ทำกิจการร้านค้าหรือทำ อาชีพไม่ว่าจะรับราชการหรืออาชีพใดก็ตามขอให้หาสิ่งเสริมที่เหมาะสมกับตัวผมเชื่อว่าทุกท่านผ่านวิกฤตเศรษฐกิจนี้ไปได้ครับ